ไม่หยุดบูลลี่ชาวเน็ตโผล่คอมเมนต์แอนชิลีแบบนี้แรงไปไหม เป็นนางแบบและนางงามชาวไทยผู้ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันหกสิบสี่ และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ประเทศอิสราเอล สำหรับแอนชิลี สกอตเคมิส เธอเป็นสาวยุคใหม่ที่รณรงค์ในเรื่องของ Real Size Beauty และให้ผู้หญิงนั้นหันมารักร่างกายตัวเองมากขึ้น เพราะเธอนั้นมองว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราทุกคนต่างมีความแตกต่าง ทั้งเรื่องหน้าตาสีผิว รวมไปถึงรูปร่างไม่ว่าจะผอมหรืออ้วน เรามีความสวยในตัวเอง แต่หลังจากที่แอนชิลีคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand กลับโดนกระแสวิจารณ์ในด้านลบไม่ขาดเลย อย่างล่าสุดหลังจากที่แอนชิลีได้ลงรูปของตนเองใน อินสตาแกรม นั้น มีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ว่าตัวจริงตัวใหญ่มากน่ากลัว ซึ่งแอนชิลีเธอได้ตอบกลับว่า ลืมว่าแอนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึกด้วยใช่ไหมคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ